สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์ Top10garage รถมือสองคุณภาพดี ต้องที่ Top10garage แต่วันนี้ไม่ได้อยู่ที่ Top10garage อีกแล้วครับท่าน ออกมาถ่ายรูปรถข้างนอก นะฮะออกมาถ่ายรูปรถข้างนอก รถมันสวยอะ่ะ รถมันขับดีอ่ะ ก็ถ่ายโชว์เลยดีครับสำหรับ FC ของเรานะครับนะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง นะครับ หรือผู้ที่เคยได้เห็น เคยได้ยิน นะ เหนือใต้ออกตก อีสานภาคกลาง นะครับดูไลฟ์นี้ได้อะไรเข้ามาเลยนะณวันออกรถนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ นะไลฟ์นี้นะครับถ้าเหมือนไลฟ์อื่นถ้าเป็นเทป ไม่มีข้อเสนอนี้บอกเลยฮะ ถ่ายเองทั้งทีไลฟ์สดทั้งทีถ้าไม่มีอะไรก็ไปดูย้อนหลังใช่ไหม ก็เท่านั้น นะฮะผมขอคาไลฟ์นี้ไว้24 ชั่วโมง นะครับนะวันนี้ออกมาถ่ายกัน ออกรถ1000 เดียวจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านบริการทั่วไทยขี้โม้หรือเปล่า เข้าไปดูในโปรไฟล์ผมก่อนเชียงรายไปไหมสงขลาไปไหมเขาซื้อสดด้วยนะครับขอโทษนะฮะเขาโอนมาก่อนนะครับก็เข้าไปดูโปรไฟล์ผมก่อน นะอาจจะเป็นแฟนๆตั้งแต่ผมลงในการ XO Auto Sport บ้าง นะแล้วก็ FC นะครับนะที่เข้ามาดูโปรไฟล์ผมบ้างแล้วก็ได้ตามผมไลค์กัน นะฮะกาญไปไหมตราดไปไหม ล่าสุดที่ไหนวะ อุดรอุบล นะครับบุรีรัมย์ไปไหมถ้าใกล้กว่าเขาอย่าบ่นว่าไกลฮะ ชัดเจนนะครับนะ บางท่านออกลูกบอกอยู่ต่างประเทศไปเลยอันนั้นก็แล้วแต่ครับนะฮะนะ ถ้าคุณนะครับอยากได้รถ นะ จบจองใบเทาใบเดียวจัดถึงที่ส่งให้ถึงบ้านบริการทั่วไทยเขาไปส่งรถยังไงเข้าไปดูฮะไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอครับผมนะฮะเข้ามาแล้วนะฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับแจ๊ส ผ่อน 6,200 ตลอดอายุสัญญา สภาพเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยวมาฟังกันส่วนมากเขาอวยกันใช่ไหมวันนี้ขอมาแนวใหม่ จงตั้งไว้ว่ารถมันน่าจะแย่ รถมันน่าจะไม่ดี เขาเลยเอาออกมาทำฟรีทุกค่าใช้จ่ายกับผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญา เดี๋ยวมาดูกันฮะว่ารถมันแย่ไหมนะครับโดย QAQC อย่างผมขอติ นะครับเข้ามาแล้วนะฮะ ไลค์กันด้วยแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับ Jazz GK นะ Honda พอนึกถึงญี่ปุ่นคุณหลับตานึกถึงอะไรฮะ Honda เจ้าแรกเลย หลับตาอย่างนี้นึกถึงอะไรรถแฮชแบ็ก แจ๊ส หลับตาหน่อยสีขาวตรงสเปคสิครับ เกียร์ออโต้พวงมาลัย power แอร์แบ็กคู่ ABS กับ look ด้านนอกนะฮะ ที่ได้ชุดแต่งรอบคันรถเดิมๆ standard ไม่เคยติดแก๊สและยี่ห้อนี้อย่าหาทำนะครับใจเรื่องติดแก๊สนะครับเจ๊งกระบงนะครับนะ รถมือเดียวไม่เคยติดแก๊ส สีเต็ม ไฟใส กระจังสวย ทะเบียนตามนี้ เพราะผมไม่เอารถที่เป็นรถ ทะเลนะครับนะเมืองน้ำเค็มผุกร่อนนะครับ รถยึด นะครับนะรถสายประกันรถซากขอลาไม่เอานะครับนะเน้นรถบ้านๆแตนๆสวยๆแบบนี้นะครับทะเบียนก็สวยนะรู้ที่มาของเราแล้วใช่ไหม พลาสติกไม่มีแตกหัก นะ ฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสับ แผงจิ้งหรีดดูดีใบปัดดูได้ภาษีพรบใครดูไลฟ์นี้ผมต่อให้ ค่าจัดผมฟรีให้ โอนผมออกอีก น้ำมันเต็มถังสีขาวเดี๋ยวเคลือบแก้วและอบโอโซนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองเครื่องให้หมดเลย นะครับจัดส่งฟรีนะจัดถึงที่ส่งให้ถึงบ้านบริการทั่วไทย หลังคาไม่มีสีปูดรถไม่ได้จอดตากแดด แม็กเดิม จานเบรกหนาๆผ้าเบรกหนาๆโช้คอัพไม่มีรั่วซึมเครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรกดี และเดี๋ยวผมบอกเลยฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมี test drive ให้ด้วย นะครับและจัดไฟแนนซ์ง่ายขนาดไหนเดี๋ยวมาบอกถ้ารีบปัดผ่านกดฟังนะฮะนะติดฟิล์มให้แล้ว กระจกนะครับนะ เป็นกระจกตรา Honda ทั้งหมดรอบคัน สปอยเลอร์สเกิร์ตมาครบขออนุญาตครับ วันนี้ต้องขอบคุณช่างเท่นะฮะที่ช่วยไลฟ์นะครับนะ แอร์แบ็คคู่ แอร์เย็นไหม แอร์เย็นเพลงเพราะรถขับดีเกียร์ไม่กระตุกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู อย่าฟังทุกคนมันท่องเหมือนกันหมดอะนะฮะนะเบาะดูดีดูด้วยตาท่านเอง มีปิปูดแตกมีปริไหมตะเข็บไม่มี belt test หน่อยกระชากงี้เสมือนว่ากระแทก belt ใช้ได้ แปรดัง นะแอร์เย็นเพลงเพราะรถขับดี เก๊ไม่แตก ไฟติด นะครับ ตรวจรถต้องละเอียดละออฮะบังแดดไม่หักผ้าหลังคาสวยๆขออนุญาตวนกลับไปฮะ ขออนุญาตวนกลับไปครับ <coughs> กระจกไฟฟ้า power central lock น็อตประตูไม่แกะไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชน เม็ดอาร์คอยู่ครบรถไม่เคยตีลังกา ตั้งแง่ไว้ใช่ไหมรถต้องเน่าใช่ไหมถึงออกรถแล้วไม่มีค่าใช้จ่าย ยัดเยียดกันใช่ไหมฮะยัดเยียดเหรอ นะ เบาะหลังช้ำไหม เม็ดอาร์คมีไหม สวยจัดผมบอกเลยไม่ได้เอาของบูดของเน่าของเสียมาให้นะครับใครดูไลฟ์นี้ของผม รถต้องติดผุใช่ไหม ไม่มี เอาดิจับผิดต่อไฟต้องแตกร้าวไม่อีก นะฮะโลโก้ต้องหลุดไม่มี นะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์มาครบและเติม E85 ได้มันต้องเปลืองน้ำมันใช่ไหม10 กว่ากิโลลิตรครับมีโหมดประหยัดน้ำมันด้วยเติม E85 ได้ด้วย E20 ก็ได้ เปิดมา รถมันต้องเคยติดแก๊สมาแน่เลย ขออนุญาตครับ ไม่มีรอยเจาะแก๊สไม่ว่าจะเป็นโดนัทหรือถัง นะครับ ไม่แหกตา นะหากคุณไม่อยากได้รถย้อมแมวเรียนเชิญน็อตไม่แกะ น็อตไม่แกะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเดิมซ้ายและขวาถ้าเราไม่รู้ว่าเดิมยังไงให้ดูซ้ายให้ดูขวานะจ๊ะตะเข็บเล็บจิก และปล่อยนิ่มๆตะเข็บเดิมครับ สวยๆอย่างนี้ ควันไม่ขาวสตาร์ทอยู่ แอร์เย็น นะชัดเจนและลดเสียงโคตระเงียบ บอกเลย นะอะไรที่ควรดังมันดังอาทิเช่นแต่และวิทยุ นะครับอะไรที่ไม่ควรดังไม่มีออฟแอปแล้วเดี๋ยวมาฟังกันว่ามันจะดังหรือเปล่า นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูหัวใจของรถกันนะฮะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ <coughs> ดูซิว่า เขามาเสิร์ฟกันให้แบบถึงที่หรือมายัดเยียดนะครับมาหลอกกันหรือเปล่านะให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ดูผมนะครับ นะ คือบางคนน่ะผมไปเจอแบบชอบตั้งแง่ไงเลยตั้งให้เลย แล้วมาใส่กันอย่างนี้เลย นะครับเครื่องแห้งๆสายพานไม่แตก เลขเครื่องชัดเจนไม่หยดไม่เยิ้มแวววิงปิ๊งปังกว่านี้ก็ป้ายแดง นะฮะ สุดยอดครับพี่เหรียญนะครับนะพี่เหรียญขอบคุณนะครับ FC นะฮะ FC ของผมนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับตอนนี้อยู่ในป่าอยู่นะครับนะ ก็ได้ทำเขาเรียกว่า ได้ตรวจสอบแล้วก็ทำคุณงานความดีให้กับประเทศนะเนาะตามหน้าที่ที่เขาส่วนหน้าที่ของผมก็เข้ามาคุยมาดูตรงนี้นะครับนะ น็อตแก้มไม่แกะ ซอกเดิมตาเข็บเดิมสีห้องเครื่องเดิมเม็ดอาร์คเดิม ฝาหน้ายังไม่เคยแกะเลยไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชน นะครับติ๊กเกอร์เดิมบางๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเหล็กรูกลมเหล็กรูกลมคืออะไรใครเพิ่งเคยฟังผมเวลาเหล็กรูเนี่ยที่เขาเจาะมาเนี่ยแล้วมันชนเนี่ยมันจะหงิกพอตีคลี่แล้วมันเรียบไหมล่ะครับชัดนะครับนิยามคำนี้ น็อตไม่แกะแสดงว่าไม่ได้แก้ไขพอไม่ได้แก้ไขแปลว่ามันไม่ได้ชน คานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิม นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะรถขับดีหรือไม่ ไป เดี๋ยวเราไปชมกันด้วยความเรียวอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาแล้วนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยจะได้ไม่พลาด มาอ่ะเดี๋ยวพี่ขับเองช่างเท่เข้าข้างในเลย นะครับ ขออนุญาตนะครับคาด belt ก่อนนะครับ นะคาด belt ก่อน ขับขี่ยังปลอดภัยนะครับไม่ปาดหน้าใครนะจ๊ะ บอกกันก่อนนะครับ ใครอยากจะซิ่งเรียนเชิญเลยฮะ สนามมี นะฮะข้างนอกนี่ก็คือถ้าไปซิ่ง นะครับไม่ได้ถ้วยเขาจะแจกกล้วยกันด้วยนะครับอันนั้นไม่เอานะครับ นะท็อป 10 ไม่ชอบแบบนั้นไปปิดอะไรไม่สนิทครับ เดี๋ยว ขออนุญาตฮะ ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ อะไรวะเดี๋ยวเอาใหม่ น่าจะสนิทหมดแล้วนะอ๋อตะกี้เบรกมือครับ นะฮะเราโชว์นะครับ แบบนี้กันเป็นประจำครับเพราะว่าอะไรไม่เซ็ต ไม่ต้องเซ็ตนะถ่ายเลย นะครับยางใหม่4 เส้นนะครับเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวันซืนครับ ชัดเจนกันสำหรับแจ๊สสีขาวเครื่อง 1,500 เติม E85 ได้ นะฮะร้อนไม่ร้อนคงไม่ต้องบอกนะครับ ข้างนอกตะกี้โคตรร้อนเลยแต่พอเข้ามาเนี่ย นะแล้วมาปรับแอร์อย่าปรับขี้โกงนะวิธีอยากรู้นะครับ ว่าแอร์คันนั้นมันเย็นแค่ไหนปรับครึ่งเดียวน้ำยาครึ่งเดียว พอ นะครับ นะโหมด Eco Show นะครับโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะรถวิ่งมาเท่าไหร่แสนต้นนะครับ 140,000นะแล้วอยากรู้ว่าศูนย์ได้ไม่ได้นี่ปล่อยมืองี้ เป็นไงเป็นอย่างไร แต่อย่าดราม่านะขอโทษยังไม่ได้ออกข้างนอกครับ นะฮะเดี๋ยวจะเอ้ยปล่อยขับรถปล่อย นะครับผมพอรู้อยู่ฮะขออนุญาตนะครับคลิกดาว ไม่ปาดหน้าใครนะครับ เป็นไงครับจุ่มกันไปทีนึง อัตราเร่งดี0 ถึง 100ผมไม่ท่องฮะ นะครับเอาเป็นว่าขับขี่ นะครับเร่งแซงปลอดภัย เครื่องไม่สวิง นะครับเกียร์ไม่กระตุก จุ่มกันให้ชัดๆนะครับ ช่วงล่างกับถนนลูกรัง ไม่ต้องหยอดใส่เลย ฟังเสียง ชัดเจนครับ ขออนุญาตเบรกหน่อยไม่มีรถตามนะฮะ ABS ไม่โชว์ Airbag ไม่โชว์ รูปเครื่องไม่โชว์ ฟันเฟืองเกียร์ไม่โชว์ ผ่านครับ นะฮะศูนย์ตรงขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะแต่ขออนุญาตไม่เปิดเพลงเพราะถ้าเปิดเพลงก็อย่ามีไลน์นี้กันเลยนะครับเพราะเรามาเพื่อตรวจติและจับผิด นะครับปกติผมจะ ไลฟ์นะครับอยู่ในตต นะฮะผมไม่ต้องบอกนะไม่ต้องพูดต่อ นะครับแพลตฟอร์มใดๆเขาก็เนาะ แต่วันนี้ผมมาในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหลักของเรา นะฮะของบ้าน Top 10 Garage นั่นเองอยากรู้ว่าติดต่อผมยังไงเข้าไปหน้าเพจ มีบอกชัดเจน และใครที่ไม่ใช่หน้าผม คนนั้นไม่ได้อยู่ที่ร้านผมชัดเจนนะครับ เพื่อนๆของผม FC ของผมผมดูแลเอง นะฮะเว้นแต่นะครับมีน้องมะปรางนะครับท่านเดียวเพราะน้องฟ้าเขาไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์เขาดูแค่ลูกค้าหน้าร้าน นะจ๊ะถ้าจะมีคนติดต่อนะครับ นะนอกเหนือจากนั้นไม่มีใครเกี่ยวข้องนะ เดี๋ยวนี้ต้องระวังมิจฉาชีพนะครับ มีอะไรให้ติอีกบ้าง เริ่มเพลินแล้วครับนะเพราะรถมันขับดีไงเราจะไปติอะไรล่ะ นะครับเครื่องไม่สวิงเกียร์ไม่กระตุกช่วงล่างเบรกโอเค ยางเปลี่ยนใหม่ สีเต็มภายในก็สวยอย่างเนี้ย นะครับนะ แอร์เย็นขนาดเนี้ยกุญแจรีโมท ตกแต่งก็ไม่มีอะไรให้ตกแต่งละชุดแต่งมาครบติดฟิล์มก็แล้ว อ่ะ จัดง่ายขนาดไหน เพียงแค่คุณอายุ20ปีขึ้นมาทำงานตั้งแต่4เดือนจนถึง1ปี มีประกันสังคมแบบม.33 ม.อื่นไม่นับถือว่าว่างงาน นะกับอะไร รับผ่านบัญชี นะครับรับสดไม่ได้แบ็คลิสต์ ปรับโครงสร้างหนี้เสียค้ำใครทำเสียปล่อยรถยึดแบ็คลิสต์ไม่ได้ นะแต่สำหรับคนที่ไม่มีประวัติและไม่ต้องไปตัดต่อผมนะ ชายหญิง ทำงานเกิน4 เดือนถึง1 ปี รับเงินผ่านบัญชีจากบริษัทโดยตรง โดยตรงเท่านั้นนะฮะโดยตรงเท่านั้น นะครับ นะ สวัสดีครับนราธิวาสจัดได้ครับจัดได้ครับคนอื่นไม่ได้ผมได้ครับ ขอเพียงแต่ถ้าคุณเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจอันนี้ได้แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายต้องมีเครดิต นะครับ ชัดเจนนะฮะ นะถ้าทำสวนต้องมีพื้นที่40 ไร่ขึ้นมาและต้องมี สมุดเล่มเขียว นะฮะและต้องมีเครดิตนะถ้าจะเอาฟรีดาวถ้าไม่มีเครดิตขอค้ำ นะฮะกับอะไร ขอค้ำกับ เงินดาวถ้าไม่มีเคนะ เกษตรกรนะถ้ามีเคนะผ่อนดีผ่อนตรงเกิน1 ปีฟรีดาว นะฮะแต่ขอส่งรถตรงสงขลานะครับขออนุญาตเพราะการที่เอารถเข้าพื้นที่3จังหวัดชายแดน ขออนุญาตนะฮะมันยุ่งยากครับแต่มันก็คือข้อดีเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยของตัวพี่ที่อยู่ในจังหวัดเนาะเราไม่เคยว่ารัฐครับจะรัฐไหนกันแล้วแต่นะครับเขาก็รัก ประเทศไทยกันทั้งหมดนะครับเพราะเราเป็นคนไทยทั้งหมดผมเองก็เด็กใต้ฮะจังหวัดพังงาและที่นี่คือกรุงเทพ นะขอเลือกมาอยู่ต้นน้ำในการคัดเลือกรถ คัดของสวย นะครับและอยู่ใกล้ไฟแนนซ์หรือ leasing เพื่อได้ประสานสาขาย่อยที่บ้านท่านให้ได้เซ็นกัน นะครับชัดเจนกันเนาะว่าอยู่ทำไมเพราะแก่ตัวไม่อยู่กลับบ้าน นะฮะอยู่ทำไมอ่ะ นะผมมาอยู่เพื่อทำงานครับให้กับพี่น้องทุกท่านนะฮะในการที่จะ คัดเลือกรถสภาพสวยๆนะอย่างที่บอกรถสวยคุณภาพดี ชัดเจนนะครับแล้วเราการันตีนะครับด้วยเสื้อตัวนี้นะครับ14 ปีแล้วนะครับ นะฮะ14 ปีแล้วนะครับเพราะรถเพราะที่ท็อป 10 เนี่ย ย่างเข้าปีที่15แล้วเสื้อตัวนี้ดูซีดแล้วซีดอีกแต่ขอโทษครับ นะฮะคือถ้าผมหายไปนี่จบเลยหลักฐานว่าอะไรยังไงซึ่งมันสามารถรื้อค้นกันได้ในออนไลน์ว่าเต็นท์เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับนะอันนี้ก็คือบอกเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ดูผมผ่านโน้ตบุ๊ก PC Android และ iOS นะครับ ใบเทาใบเดียวจับจอง จะจัดจะโอนหมื่นกว่าภาษีพรบหน้ารถอีก 3,500 น้ำมันเต็มถังอีก 2,000 บวกลบ เคลือบแก้วโอเวอร์โซนอีก 12,000 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องอีก 4,000 กับการจัดไฟแนนซ์ที่คุณไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปให้ค่าน้ำมันเขา นะครับและการส่งมอบรถแบบ slide on หรือเทรลเลอร์ โดยไม่มีการบวก และถ้ารับรถของผมไป บอกว่ากอไม่ ดูไม่ 147,000 147,000บอกว่าติดแก๊สบอกว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขแต่ต่อตัวถังแต่ดำซี ซื้อคืนทุกกรณี นะครับชื่อนี้ไม่มีเสีย นะครับยิ่งเรื่องงานด้วยผมบอกเลยนะ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนอกนั้นผมไม่รู้เพราะผมคือเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามา ทำงานนะครับนะแล้วก็จรรยาบรรณของช่างมีไม่ได้โก้หรูที่ไหนแล้วมาเป็นเจ้าของเต็นท์ไม่ใช่ เด็กคนนี้สายอาชีพแล้วค่อยมาต่อป.ตรีครับ นะและเป็นเด็กต่างจังหวัดบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนไม่เลือก นะครับนะแต่เลือกคนที่ให้เกียรติคุณจะทำอาชีพอะไรผมไม่สนผมสนว่าถ้าคุณทำงานสุจริต ผมบู๊สู้ให้เต็มที่ นะครับ กับตัวรถนะครับที่ปราศจากการย้อมแมวสภาพเป็นยังไงคุณเห็นด้วยตาคุณแล้ว นะฮะเห็นแล้วนะ ของจริงของแท้แน่นอนนะครับแถมอะไรบ้างท่องง่ายๆฟรีทุกค่าใช้จ่าย จบจอง1000 เดียว นะชัดเจนนะครับ หลังการขายผมไม่ทำสันดานเซลล์นะครับเซลล์ไม่ใช่ไม่ดีแต่ผมทำเอง นะ ผมเจ้าของนะครับรถของผมทำให้ดีได้รถของเพื่อนๆหรือ FC ผมก็ทำให้ดีและดูแลดีได้เช่นกัน นะครับมีไฟแนนซ์ทุกสถาบันการเงินทุกลิสซิ่งนะเน้นและย้ำถ้าไม่มีเครดิต นะครับไม่อยากค้ำไม่อยากกู้ร่วมไม่อยากดาวคุณต้องทำตามที่แบงก์กับไฟแนนซ์บอก นะครับนะชายหญิง20ขึ้นทำงานเกิน4เดือนถึง1ปีรับผ่านบัญชีและมีประกันสังคมแค่นี้ ง่ายไหม บอกสิครับว่ายาก ฟังข่าวลือมาเยอะใช่ไหมเขายึดกัน 300,000 กว่าคันไอ้ตอนไม่ออกข่าวก็ 200,000 กว่าคันตกใจอะไร อะไรคือยาก นะฮะเพื่อนๆว่ากันไหมครับอะไรคือยากครับ นะฮะที่บ่นว่ายากคือไปติดแบ็คลิสต์มาใช่ไหมครับ ที่บ่นว่ายากคือยังไม่จ่ายเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ ที่บ่นว่ายากเนี่ย คือไปบิดเบี้ยวเขาไปโด้เขาใช่ไหมครับ นะ แต่ต้องขออนุญาตนะครับผู้ใดที่รับสดตรวจสอบไม่ได้นะครับมีเฉพาะใบรับรองเงินเดือนอันนี้ไม่ได้ ชัดเจนนะครับ นะอยากจะด่าฝากผมด่าได้แต่ผมไม่ใช่แบงค์ไม่ใช่ลิสซิ่งจบนะครับ นะฮะผมไม่ได้คุยใหญ่คุยโตครับนะแต่สำหรับผู้ที่ไม่มีเคผมทำให้ออกได้ ไม่ใช่คอนเทนต์ 6,200 ตลอดอายุสัญญาชอบใจฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตาม นะวันนี้ผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะมากด